หลังยุครุ่งเรืองของอารยธรรมใกล้เคียงที่แผ่เข้ามาขยายถอยร่นไป ก็ไม่สามารถขยายอำนาจหรือแผ่อิทธิพลใดๆ ได้อีก ซึ่งผิดกับทิศอื่นๆ ที่มักมีการบุกรุกสู้รบฆ่าฟันกันตลอดเวลา และหลายครั้งที่คิดจะกลับเข้ามา ก็ต้องเจอเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน จนต้องล่าถอยไปทุกครั้ง ยุคที่สิ่งเร้นลับมีอิทธิพลมาก พอๆ กับผู้ที่มีวิชาอาคมแก่งกล้ามากขึ้น ผู้คนทั้งสองแดนต่างเก่งกล้าอาคมไม่ต่างกัน แต่จะใช้ต่างจุดมุ่งหมายกันไป เช่น ฝั่งหนึ่งคอยแต่จะจ้องโจมตีทำร้าย แต่อีกฝ่ายจะป้องกันและคอยแก้ไขจนสำเร็จลุล่วงไป แต่การใช้วิชาอาคมเพื่อป้องกันนั้นมีอานุภาพมากกว่ายิ่งนัก ครั้งหนึ่งมีกองทัพบุกรุกเข้ามาทางสุดเขตหัวเมืองตะวันออก การที่จะข้ามเข้ามา ต้องผ่านป่าหนาทึบอาถรรพ์ และบางช่วงเป็นเขาสูงชัน ต้องหยุดทัพค้างคืนก่อนเข้าสู่ป่าใหญ่นั่น อันเป็นที่ทุกคนต่างก็รู้กันดีว่า เป็นที่ลองวิชาของผู้ที่มีอาคมแก่กล้าทั้งสองฝั่ง เกรงว่าหากเดินทางต่อไป ถ้ามืดค่ำกลางป่า ไม่รู้ว่าจะเจอเข้ากับอะไร ตกดึกกองทัพที่เตรียมพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ก็ต้องพบกับสิ่งที่ไม่คาดไม่ฝัน เกินกว่าที่คาดคะเนเอาไว้มากนัก ฝูงควายป่าวิ่งเข้ามาทำลายค่ายพักของทัพนั้นจนไม่เหลือซากแม้แต่ชิ้นดี ทั้งอาวุธ มีด หอก ดาบ ไม่สามารถทำอะไรฝูงควายป่าเหล่านั้นได้แม้แต่น้อยนิด จนต้องทิ้งค่ายหนีแตกกระเจิงกลับเข้าฝั่งแดนของตนไป และอีกหลายต่อหลายครั้งที่มีทัพหวังเข้ามาบุกรุกรุกราน ก็ต้องเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบเดียวกันแทบทั้งสิ้น จนในที่สุดก็ไม่มีการเข้ามารุกรานในเขตแดนนี้อีกเลย ว่ากันว่าฝูงควายป่านั่นไม่ใช่แค่ควายป่าธรรมดา แต่หากเป็นควายธนู หรือควายอาคมของผู้มีวิชาเข้มขลัง ที่มีบ้านเรือนอยู่แถบนั้นนั่นเอง เพราะทุกครั้งที่เกิดศึก ย่อมสร้างความพินาศเสียหายให้กับบ้านเรือนของตนที่มีการเดินทัพผ่านไปทุกครั้ง แต่ไม่ประสงค์ที่จะเอาชีวิตผู้รุกราน เพราะตนเองนั้นรักสงบมากกว่า เพียงแค่ขับไล่ไปให้พ้นเท่านั้น ต่อมาดินแดนฝั่งนั้นจึงได้กลายเป็นที่ลองวิชาของผู้มีอาคมแก่กล้า ของคนฝั่งนั้นส่งมาลองของอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นเฒ่าเขมรผู้นี้ที่มีอาคมแก่กล้า ก็อยากลองวิชาอาคมของตนเช่นกัน จึงได้ส่งลูกศิษย์ที่คิดว่าแก่กล้าที่สุดของตนมาเพื่อหยั่งเชิงดู โดยการให้ศิษย์นั้นทาตัวด้วยน้ำมันสมิง ที่ตัวเองนั้นปรุงขึ้นมาเอง จะทำให้อยู่ยงคงกระพัน คงทนต่ออาวุธทุกชนิด และสามารถแปลงเป็นเสือได้ในยามค่ำคืน การพบเจอเสือของชาวบ้านเริ่มกระจายมากขึ้น ก็รู้ถึงอาจารย์ผู้เฒ่าในหมู่บ้าน เสือที่ไม่มีในป่านี้มานาน จู่ๆจะมีเสือโผล่มา มันเป็นไปไม่ได้ นอกจากเสือสมิง จะเป็นเสือสมิงที่เกิดจากคน หรือจากเสือสมิงก็ต้องไล่ไปให้พ้น เพื่อไม่ให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อน ตกตอนค่ำจึงได้ทำพิธีปลุกควายธนูส่งออกไปหาเสือนั่น ไม่ดึกมากก็มีเสียงร้องคำรามต่อสู้กันของสัตว์อาคมสองชนิด ดังลั่นป่า ควบคู่ไปกับเสียงแตกหักของแมกไม้ที่เกิดจากการต่อสู้นั่น เสียงเหล่านี้ชาวบ้านแถบนั้นต่างก็รู้กันดีว่าเป็นการลองของลองวิชาของผู้มีอาคม เนื่องจากเป็นเสียงที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเอง ควายจะสู้กับเสือได้อย่างไรกัน ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ เสียงนั่นก็เงียบหายไป อาจารย์เฒ่าก็ทำการเรียกควายธนูของตนเองนั้นกลับ แต่ไร้วี่แวว ก็รู้ได้ทันทีว่าควายธนูของตนนั้นคงเสียท่าเสือสมิงตนนั้นเข้าแล้ว รุ่งเช้าก็มาดูร่องรอย ก็พบกับหุ่นดินปั้นควายธนูคอหักตกอยู่ ส่วนป่าในบริเวณนั้นราบเรียบเหมือนโดนถากถางออก กิ่งไม้หักละเกะละกะเต็มไปหมด จึงเก็บเอาควายธนูใส่ย่ามกลับมาทำพิธีใหม่ โดยการผสมปั้นขึ้นมาใหม่ตามสูตรจนได้ครบสามคู่ก็คือหกตัว คาดว่าเมื่อคืนเสือสมิงคงบาดเจ็บไม่มากก็น้อย คืนนี้คงไม่มาเป็นแน่ ด้านเสือสมิงแปลงกายนั่น แม้ว่าคงทนด้วยน้ำมันเสือสมิง แต่ก็เจ็บช้ำอย่างหนัก จนต้องกลับไปหาเฒ่าเขมรผู้นั้น พอรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ธรรมดา จึงต้องไปด้วยตัวเองเสียแล้ว 3 วันหลังจากที่ศิษย์อาการดีขึ้นมาก ทั้งสองก็เดินเท้าเข้ามาในแนวป่านั่น ซึ่งก็มีควายธนูของอาจารย์เฒ่าดักรออยู่ก่อนแล้ว สองอาจารย์ศิษย์ยิ่งเดินเข้าป่าลึก เสียงก็ยิ่งเงียบสงัด ไร้เสียงจิ้งหรีดเรไร ก็รู้ด้วยประสบการณ์ว่า มีผู้ดักรออยู่ก่อนแล้ว ความมืดเริ่มปกคลุมอย่างรวดเร็วจากความหนาทึบของป่า ทั้งสองกลายร่างเป็นเสือย่างกายมุ่งหน้าไปเบื้องหน้า ทันทีที่ได้รับรู้ถึงกลิ่นสาบสางของผู้บุกรุก ควายธนูคู่แรกก็พุ่งทะยานแหวกพงไม้พงหญ้าเข้าใส่เสือสมิงทั้งสองแบบไม่ให้ตั้งตัว แต่ว่าทั้งคู่นั้นเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว เสียงการต่อสู้นั้นดังลั่นอยู่กลางป่า ไม่มีใครรับรู้ได้ นอกจากอาจารย์เฒ่าที่รับรู้ว่าควายธนูของตนนั้นเจอผู้บุกรุกเข้าแล้ว ผ่านไปชั่วอึดใจ หลังจากที่ฝุ่นจางลง เสือสมิงทั้งคู่ก็มุ่งหน้าต่อไปด้วยอาการหอบเหนื่อย ทิ้งซากควายธนูดินปั้นกลิ้งตกอยู่บนพื้น คิดว่าจะไปจัดการกับเจ้าของควายอาคมตัวนี้ได้โดยง่าย แต่ไม่ทันได้หายหอบหายเหนื่อย ควายธนูก็พุ่งแหวกป่ามาอีกคู่แบบไม่ทันตั้งตัว ส่งร่างของสองศิษย์อาจารย์กระเด็นไปตามแรงขวิด สองเสือสมิงบิดร่างร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าไม่มีบาดแผลให้เห็น ก็ไม่ปล่อยให้ผู้บุกรุกตั้งตัว ควายทั้งคู่ก็พุ่งเข้าใส่อีกรอบ สองสมิงกระโจนหลบแทบไม่ทัน แต่ก็ช้ากว่าควายธนูอีกคู่ที่โผล่ออกมา งัดกระเด็นจนตัวหงิกงออีกรอบ โดนตักหน้างัดหลัง สุดท้ายสองเสือสมิง อาจารย์กับศิษย์ก็สิ้นใจตายอยู่ในหมอกควันฝุ่นนั่นเอง รุ่งเช้า อาจารย์เฒ่าก็พาชาวบ้านเข้ามาดู ก็พบเข้ากับร่างครึ่งคนครึ่งเสือ นอนเลือดทะลักออกปากตายอยู่ใกล้ๆ กัน ร่างกายไม่มีบาดแผล แต่คงคืนร่างไม่ทันก่อนตาย เลยกลายเป็นแบบที่เห็นนี่ หลังๆ ก็ยังมีผู้คิดว่าอาคมตัวเองนั้นเก่งกล้า ชอบส่งของมาเล่นงานชาวบ้านอยู่บ้าง แต่ก็ถูกส่งกลับไปเข้าตัวเอง ตายมานักต่อนัก ก็ไม่เข็ดกัน สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ย่อมได้รับผลที่ตนเองทำกลับไปอย่างเท่าเทียมกัน